สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกนะครับแหมแบบโบราณนะอาจารย์ก็ไปขุดค้นมาในเรื่องของตำรานะครับเขาก็บอกงี้ว่าความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ทั้งแสนดีก็ว่าได้แล้วก็แหมเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคนะครับภายในคนคนเดียวกันนะครับด้วยอะไรเขาบอกว่าชาวราศีนี้เนี่ยนะเอ่ออยู่ที่อารมณ์นะเขาเรียกว่าแหมมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับส่วนมากชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนใจอ่อนและเมื่ออยากได้อะไรเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมานะครับจะเรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถและก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงซึ่งบางครั้งเนี่ยก็รวมกับอารมณ์ที่แปรปรวนแล้วก็เอาแต่ใจนะครับก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเอาจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดูแล้วน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับนะ ถ้าเรื่องของความโรแมนติกล่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์อันเย้ายวนนะครับแหมให้เข้ามานะเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ที่ดึงดูดนะครับเพราะดูจากภายนอกเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เซ็กซี่และน่าสนใจมากๆนะครับแต่จริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยดูไม่สวยหรูเหมือนรูปภายนอกไปซะทั้งหมดนะครับเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะพอใจกับคนที่สามารถดูแลและให้เขาได้มากนะเท่านั้นนะครับและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าทะเลาะกันแล้วเนี่ยนะครับหรือไม่ยอมกันขึ้นมาเนี่ยชาวราศีพิจิกจะเป็นเขาเรียกว่าจะไม่ยอมนะจะไม่เป็นฝ่ายยอมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงและก็มักใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าคุณคบกับชาวราศีพิจิกเนี่ยก็สามารถยุติปัญหาได้โดยการยอมนั่นแหละนะครับนะเขาบอกว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเธอนะครับหรือเขาและเธอเนี่ยนะยืนยาวนะครับ ความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับในการคบหากับชาวราศีพิจิกเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ชอบถูกควบคุมนะการที่จะต้องคอยรายงานตัวว่าทำอะไรนะในทางกลับกันเนี่ยนะครับ เขาหรือเธอเนี่ยก็จะไม่ชอบนะทำแบบนั้นกับคนที่เขาคบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่จะไปโน่นมานี่เนี่ยครับตลอดเวลาสำหรับคนรักแล้วความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นแบบตรงไปตรงมานะครับเขาต้องการทั้งความรักนะจากคนรักเท่าๆกับเงินทองหรือข้าวของต่างๆชาวราศีพิจิกเนี่ยจะชอบการถูกดูแลเอาใจใส่และตามใจนะครับแต่เขาก็เป็นคนที่เอาใจเก่งอยู่เหมือนกันนะครับเขาหรือเธอเนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่เรียบง่ายนะเขาและเธอเนี่ยนะครับนะรู้วิธีทำให้ความสัมพันธ์รักของเขาเนี่ยมั่นคงและก็มีความสุขอยู่เสมอนะครับ ความสัมพันธ์แบบชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นนักรักที่ฉลาดนะในการวางตัวนะการคบหาตลอดจนกลเม็ดต่างๆเนี่ยที่จะทำให้ เขาเรียกว่าเขาหรือเธอเนี่ยนะครับเป็นคนรักนะ ได้เป็นอย่างดีนะครับเขาเรียกว่า มีเสน่ห์แล้วกันนะครับเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ที่ดึงดูดนะทั้งเราและเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เซ็กซี่มีคนหลงไหลมีคนหลงเสน่ห์อยู่มากมายนะครับ เป็นคนที่เอ่อ เป็นที่หมายตาของคนนะ และก็สำหรับคนรักของชาวราศีพิจิกจะต้องเป็นคนที่พร้อมนะให้ได้ทั้งการดูแลเอาใจใส่และสิ่งของต่างๆที่เขาอยากจะได้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะถ้าหากได้รักใครแล้วก็จะรักจนหมดหัวใจนะครับต่อเมื่อเวลาผ่านนะครับนะ ในเรื่องของการ ลองคบดูนะเขาเรียกว่าพิสูจน์ใจกันมาสักระยะเนี่ยนะจนเขาหรือเธอเนี่ยแน่ใจว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเนี่ย เขาบอกว่า เขาหรือเธอเนี่ยนะครับนะที่อยู่ในราศีพิจิกเขาก็จะแบบโอ้โหนะให้ใจกับคุณนะครับนะ ตัวคุณเองนะครับที่ไปรักหลงรักชาวราศีพิจิกก็จะได้อิ่มเอมใจนะกับความรักที่ ชาวราศีพิจิกเนี่ยมอบให้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับอ้าวจัดไปนะตามตำราโบราณเนี่ยตรงไม่ตรงไงก็นะทักกันมาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม